เรื่องราวที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อน เกี่ยวกับ ยอดมิดฟิลด์โกลเด้นบอยหนึ่งร้อยกว่าล้าน จู๊ด เบลลิงแฮม หนึ่ง เบอร์มิงแฮมซิตี้มาตั้งแต่เด็ก จู๊ด เบลลิงแฮมเชียร์เบอร์มิงแฮมซิตี้มาตั้งแต่จำความได้และเข้ามาอยู่กับทีมในปี สองพันสิบ ด้วยวัยเพียง เจ็ด ขวบ สอง ลงเล่นทีม ยู ยี่สิบสาม ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี จูดเขาลงเล่นในทีมอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีของเบอร์มิงแฮมซิตี้ในวัย สิบห้า ปีเมื่อเดือนตุลาคม สองพันสิบแปด และทำผลงานได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้รับการเลื่อนชั้นขึ้นทีมชุดใหญ่และประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันสิบเก้า หลังจากเกมประเดิมสนามชุด ยู ยี่สิบสาม ในเวลาไม่ถึงหนึ่งปี สาม วันเดอร์คิดของเบอร์มิงแฮมซิตี้ จู๊ด เบลลิงแฮมเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ให้เบอร์มิงแฮมซิตี้เขาได้ประเดิมสนามด้วยวัยเพียง สิบหก ปี สามสิบแปด วันและยังเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ได้เป็นตัวจริงในเกมลีกในอีก สิบเก้า วันต่อมา นอกจากนี้เขายังเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในประวัติศาสตร์สโมสรด้วยวัย สิบหก ปีกับ หกสิบสาม วัน สี่ จู๊ด เบอร์มิงแฮม retire เบอร์เสื้อของเขาไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นเกียรติแก่วันเดอร์คิดของพวกเขาเบอร์มิงแฮมซิตี้ประกาศ retire เบอร์เสื้อหมายเลข สองสอง ตอนที่เขาย้ายไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในปี สองพันยี่สิบ ห้า ตอบรับดอร์ทมุนด์ปฏิเสธแมนยู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่อยากได้เบลลิงแฮมในปี สองพันยี่สิบ เขาเป็นนักเตะเนื้อหอมที่หลายทีมในยุโรปต่างจับตา จู๊ด เบลลิงแฮมเลือกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และใช้เวลาไม่นานทำให้ตัวเองกลายเป็นผู้เล่นหลักในทีมและกลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตาที่สุดในวงการฟุตบอลยุโรป หก ผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ในแชมเปี้ยนลีก จู๊ด เบลลิงแฮมกลายเป็นนักเตะอังกฤษที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ เขายิงได้ในเกมที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับคลับบรูกในรอบแบ่งกลุ่มด้วยวัย สิบเจ็ด ปี แปดสิบห้า วัน เจ็ด นักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงให้ดอร์ทมุนด์ จู๊ด เบลลิงแฮมเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาเขายิงประตูแรกของเขากับสโมสรในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ด้วยวัย สิบเจ็ด ปีกับ แปดสิบสอง วันทำลายสถิติเดิมของนูริซาฮินลงได้สำเร็จ แปด นักเตะอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับสามที่เล่นให้ทีมชาติอังกฤษ ด้วยวัย สิบเจ็ด ปีกับ หนึ่งร้อยสามสิบหก วันจู๊ด เบลลิงแฮมกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับสามที่เล่นให้ทีมชาติอังกฤษในเกมประเดิมสนามที่พบไอร์แลนด์ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ เก้า นักเตะอายุ สิบเจ็ด ปีที่ค่าตัวแพงที่สุด ดอร์ทมุนด์คว้าจู๊ด เบลลิงแฮมมาร่วมทีมด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบ ทำให้เขากลายเป็นนักเตะอายุ สิบเจ็ด ปีที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลเขาเซ็นสัญญากับสโมสรนาน ห้า ปีและมีค่าเหนื่อย หนึ่งจุดสาม ล้านยูโรต่อปีตามรายงานจากมาก้า ปัจจุบันจู๊ด เบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษย้ายร่วมทัพเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัวกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ ห้าพันหกสิบ ล้านบาท